หาทั้งว่า เป็นบุญ ใหญ่ พระสงฆ์ไทยทุลีน้อม จอมเจ้า พ่อแผ่นดิน ลูกออกสินดอกบาทฟอน อ่อนซ่อนอีสานได้ฟอนแอน สลับเช่นถวยไทย ขอพอได้ ให้อยู่ดี บารมีน้ำตุ่ม ดังโพไส้ต้นใหญ่ ลูกสาวไทยได้สน ให้ห่มเย็นเสมอดาม ย่อไหวก้มปนมก่อนถวยทรง ย่อไหวย่อไหวขอพระองค์เอกฟ้าราชาเจ้าให้สุ่มเลิง เวิงเวิงกว้างเวิงเวิงกว้างพระบารมีตุ่มไพดังพ่อใสแผ่การเมืองบ้านให้อยู่เย็น พอบ่เว้นพระเสโทไหลลัง พอบ่เว้นพระเสโทไหลลังโครงการสร้างต่อไว้ดำริให้ผู้สยามเขื่อนป่าน้ำหน้าทำดินแกงพอทรงแปลงสรรสร้างวางไว้ให้เฮ็ดน้ำซ้ำแล้วซ้ำแล้วซ้ำสิออกทาวาทศิลถวายพระผู้มินพอแผ่นดินสยามเจ้า บรรเทาทุกสุขทั่วลา บรรเทาทุกสุขทั่วลาหมู่ปวงประชาน้อมเกล้าสดุดี ขอพระองค์สมเด็จพระภูมิ ทุกพระองค์ราชวงศ์จักรีแผ่พระบารมีปกป้องคุ้มครองไทย ในวันนี้ วันนี้สดุดีขานมวนสีกานวลเทิดไทยใส่แค้นฟ้อนขับลำซ้ำบัดนี้ บัดนี้พระผู้มีทรงมั่นแก่นคู่แผ่นดินใหญ่กว้างพ่อหลวงเจ้าให้สูงเย็น เป็นมิ่งบ้านชาวไทยได้ทรงซื่นขอพอยืนยาวเถิง หมื่นหมื่นปี อย่ามีหอน
ลำดับต่อไป เรียนเชิญนางสาวกัญญณัฐละไพศาลนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองได้ขับเสภาเบื้องหน้า พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเรียนเชิญครับ
อาเศียรวาทเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กลอนสุภาพ ชาติเลิมพระชน ชาติเลิมชัย ชายโยเลิก บายสีเบิกฟ้าสีทองผ่องเว หน พระบุญญาพระบารมีพระภูมิพลเอ่ยเกริกสกล ภูมิแผ่นดิน พินโย ไทย ถ้าทรงมีทศพิธ ราชธรรม โครงการลำเชิดชูชาติศาสตร์เออสวัย อิสริยยศ King of King เพลิดพริ้งไกล เอ่ยงามวิไล ราชกิจ พิษอาสา เออจัน เลิศทุกศาสตร์ ปราดทุกศิลป์ องค์ปิ่นปก เรื่องดีโลกเลอรัต สวัสดิ์เออสวัย ประดับเคนเย็นราชชาติพ้นภัยเอ่ย ราชภูมิใจด้วยมีสี ราชัน บ้าน เป้าวิทยาขอตั้งปณิธาน จะสืบสานตามรอยคำพ่อ สอน คิดดีพูดดีทำดีให้ขจรเอ่ย ประภัสสร ตราบนิจ นิรันดร์ กาล อัญเชิญชัย พระไตรรัตน์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สถิต ในวิมานชั้นใน เออใน ทรงรับพ่อหลวงภูมิพล ของชาวไทย เอ่ย เสด็จในสวงสวรรค์ นิรันดร์ เทิน ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าผู้บริหารครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนโรงเรียนบ้านเป้าวิทยา คุณครูทวีศักดิ์ศรีดามุยประพันธ์
มาต่อไปนะครับเรียนเชิญท่านประธานในพิธี คณะครูท่านผู้มีเกียรติ ตั้งแถว ด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์เรียนเชิญครับ นักเรียนทั้งหมดลุก ผู้ปกครองนะครับเชิญตั้งแถวนะครับ ต่อ ตั้งแถวต่อคณะครูเลยนะครับ ท่านผู้อำนวยการยืนกลางพรมเลยนะครับ คุณครูดูที่เส้นเส้นต่อนะครับยืนที่เส้นต่อเลยนะครับ ผู้ปกครองก็หนึ่งแถวเลยนะครับ ผู้ปกครองขึ้นมาเลยนะครับหนึ่งแถวเลยนะครับ นักศึกษาวิทหารประจำที่ ขึ้นข้างหน้าเลยก็ได้นะครับขึ้นข้างหน้าเลยก็ได้ชินกรนะขึ้นข้างหน้าเลยก็ได้นะ โอเค ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ตรงหน้า ถวายเคารพ ลำดับต่อไป เรียนเชิญนายวิวัฒน์กลางการ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านเป้าวิทยาประธานในพิธี ได้วางพานพุ่มดอกไม้เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์เรียนเชิญครับ ฝ่ายอำนวยการ เรียนเชิญนางมัยุรีเหมนนทองผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายอำนวยการ วางพานพุ่มเรียนเชิญครับ ฝ่ายวิชาการ เรียนเชิญ นายนิติศักดิ์ยศพิทักษ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ เรียนเชิญครับ ฝ่ายกิจการนักเรียน เรียนเชิญ สิบเอกสมชายสุขเกษม ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียน เรียนเชิญครับ ฝ่ายส่งเสริมคุณภาพการศึกษา เรียนเชิญนายไพฑูรย์ฤทธิ์ไทยสงฆ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมการศึกษา ฝ่ายบริหารงานทั่วไป เรียนเชิญนายสิริวัฒน์มาศศรี ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไปเรียนเชิญครับ
ตัวแทนผู้ปกครองนักเรียนเรียนเชิญนายยุทธศิลป์เสมอวัย เรียนเชิญค่ะ ผู้ถือพาน นายบุญกว้างนามวิจิตรเรียนเชิญค่ะ คณะกรรมการนักเรียนผู้ถือพานนายสวิทย์ศรีสุข นางสาวจุฑามาศสวนจรูนเรียนเชิญค่ะ กรมนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนบ้านเป้าวิทยา นักศึกษาวิชาทหารมนตรีดอนหงหาร ผู้ถือพาน นักศึกษาวิชาทหารกฤษณะพิเดชเรียนเชิญค่ะ
ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้นำคณะครู ท่านผู้มีเกียรติและนักเรียนโรงเรียนบ้านเป้าวิทยา ถวายบังคม ทั้งหมด นั่ง ประนมมือ ถวายบังคมคำรบหนึ่ง คำรบสอง คำรบสาม วางมือ ทั้งหมดลุก ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ตรงหน้า ถวายเคารพ ครับสำหรับพิธี วันคล้ายวันพระสมภพของในหลวงรัชกาลที่เก้าก็เสร็จนะครับ เรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคณะครูแล้วก็ท่านผู้ปกครองนะครับที่เก้าอี้นะครับ